มามาตอนพลบค่ำนะคุณอื้อหือพี่แจ็คครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอร้านนี้ยังตั้งอยู่ในรั้วกำแพงวัดดิ ซึ่งพอผมเดินเข้ามาไม่มีคนอยู่ไอ้ตอนแรก แล้วระหว่างที่ย่องเข้าไปมีเสียงดังออกมาจากในบ้าน เสียงนั้นพูดว่า จดเมนูได้เลยจ้า ซึ่งเมนูของร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารป่ากับปลาแม่น้ำอย่างผมถ้ามาเมนูที่สั่งตลอดก็คือเห่าดงเนื้อ แล้วผมก็ชอบสั่งคู่มากับต้มยำปลาแม่น้ำต่างๆ อย่างในคลิปนี่คือต้มยำปลาช่อนนะแต่คลิปนี้ผมมาเจอไข่มุกเม็ดงามอีกหนึ่งเมนู ที่ผมเชื่อว่าถึงลูกค้าประจำก็ไม่เคยสั่งอ่ะ เพราะมันคือผัดผักรวมครับ จานนี้ แปดสิบ บาทถ้วน ซึ่งความเด็ดของเมนูนี้ก็คือ เขาผัดออกมาโคตรหอมอ่ะ คือกลิ่นผัดกลิ่นกระทะเป็นเอกลักษณ์แล้วหอมจัดของจริง ยิ่ง texture ผักนะไม่ต้องพูดถึงมันทั้งนุ่มทั้งกรอบ ที่ครอบมาด้วยรสชาติน้ำผัด feel หอมๆเหมือนน้ำกระทะที่ทอดสเต็กอ่ะ แล้วแอบมีกลิ่นพริกไทยดำแทรกมาด้วยอะอร่อยเฉย อร่อยมาก แล้วร้านนี้คือร้านครัวโสภีอาหารป่าครับ อยู่ที่วัดเขานางบวชนครนายก นี่มันเต็มสิบให้สิบเอ็ดเนาะ